เจริญพรผู้มีบุญทุกท่านนะครับ วันนี้หลวงพี่ก็พาทุกท่านมา ที่ธุดงคสถานกงไกรลาศสุโขทัยนะครับ อัปเดตกันนิดนึงนะครับ เพราะช่วงนี้นะก็นะห่างหายก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีภาพนิ่ง นะครับ ไม่ได้มีแบบนะภาพบรรยากาศนะมาถ่ายอัปเดตสดๆนะกันในวันนี้นะครับ วันนี้หลวงพี่ก็พาทุกท่านมาดูตรงด้านหลังหลวงพี่นะครับ นี่ก็เป็น นะอาคารอเนกประสงค์นะครับนะจะเป็น ที่จอดรถก็ได้นะครับ ในสภาวะปกตินะหรือว่าถ้าในงานบุญใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นนะบูธมาออกบูธนะอาหาร นะออกโรงทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นนะใช้เป็นโครงสร้างไม้ไผ่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆนะครับนะอันนี้ให้ดูภาพรวมกันก่อนนะเป็นนะโครงสร้างไม้ไผ่นะครับ ไม้ซางหม่นนะครับซางหม่น4 นิ้ว 5 นิ้วนะเป็นไม้ไผ่ 100% เลยนะแต่ว่าอันนี้คือเราขึ้น นะขึ้นฟากด้านบนไว้นะครับ นะเดี๋ยวจากฟากด้านบนตรงนี้นะถ้าทุนถึงนะ <laughs> เราก็จะนะมุงนะหลังคาเมทัลชีตนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งนะข่าวบุญนะมุงหลังคาเมทัลชีตกันด้วยนะครับ เพราะว่านะช่วงนี้นะใกล้หน้าฝนแล้วนะครับนะใกล้หน้าฝนแล้วถ้าเรารีบทำก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับนะว่าตอนนี้ก็อากาศก็นะเริ่มคลายร้อนนะคลายร้อนมานิดหนึ่งนะครับนะเริ่มคลายร้อนละนะก็นะจะเริ่มมีไอของความเย็นนะก็คาดว่านะฝนน่าจะตกนะบริเวณรอบๆบริเวณใกล้ๆนะเริ่มมีไอเย็นมาถึงแล้วนะครับนะคิดว่าอีกวัน2วันก็น่าจะนะชุ่มฉ่ำนะไปด้วยน้ำฝนนะครับนะเดี๋ยวเราไปนะดูรายละเอียดนะโครงสร้างนะอาคารอเนกประสงค์นะใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เอาเข้ามาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง นะใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ นะ อยากให้ทุกท่านดูนะครับเผื่อสนใจเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียนะครับนะถึงแม้ว่าเราจะทำด้วย ไม้ไผ่นะครับ 100% นะแต่ว่าความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นะไม่แพ้เหล็กเลยนะครับ นะเรามาดูนะครับ ก็เสาก็จะเป็นเสาซางหม่นนะครับ นะ เสาซางหม่นเอาแค่ความจริงเอาแค่4 นิ้วก็พอนะครับ เพราะว่าถ้ามัน5 นิ้ว 6 นิ้วเนี่ยมันได้ลำใหญ่แต่ว่า เนื้อในมันจะบางนะครับเท่าที่ประสบการณ์นะมาดูนะมาทำดูแล้วเนี่ยเอาแค่4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนะเรามาได้ทั้งเป็นเสานะเป็นคานนะครับ นะเป็นคาน นะเป็นเส นะครับเราสังเกตว่า นะเสาเนี่ยเราใช้3เสานะครับ ทำไมต้อง3เสาคือ ในการต่อไม้ต่อหัวไม้พอดีนะครับเห็นไหมฮะ นะไม้มันจะไปจบนะเทิร์นอยู่ที่หัวเสา นะครับ แล้วเราก็ล็อกน็อตนะครับ ใส่น็อตล็อกเลยนะครับ นะเพราะว่าเราต้องการความแข็งแรงนะครับ นะครับ ตรงดั้งเราก็ใส่สามต้นเลยนะครับนะ ลำข้างคอยประคองนะลำกลางก็นะให้ อกไก่นะครับ นั่งอยู่บนคานกลางก็จะได้รับความแข็งแรงมากนะแล้วสวยงามด้วยนะครับ สวยงามแล้วก็ บ่งบอกถึงความอัจฉริยภาพนะในการทำเลยนะครับ นะเหตุผลที่เราทำเป็นทรงจั่วเพราะว่าจะได้ไม่ต้านลมนะครับ จะได้ไม่กินลม เวลาแถวนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ นะแรงแรงถึงแรงมากนะครับ นะก่อนหน้านี้เราเคยทำเป็นนะทรงโมเดิร์นนะก็ลมได้พัดนะ <laughs> ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่เป็นเศษๆนะครับ นะถ้าเป็นทรงโมเดิร์นนี่เป็นกองนี้เลยนะครับ นะด้วยประสบการณ์ของนะทีมงานก็เลย นะทำเป็น ทรงจั่วแบบนี้แทนนะครับ นะ นี่นะครับเราดามสองลำเลยนะครับ ดามสองลำเลย นะเสาสามลำนะครับ นะเสคือด้านข้างนี้ นะคานคือด้านที่พาดกลางนี้นะครับ แล้วเราไม่ต้องมี ไม่มีจันทันนะครับไม่จันทันคือพาดตั้งแต่อกไก่มาถึงจันทันเราไม่ต้องมี เราทำเป็นแผงไม้ไผ่ นะครับ แต่ไม้ไผ่เนี่ยเราต้อง บ๊ายบายครับ ตั้งใจเรียนนะครับ สามเณร ไปเรียนนะครับ <laughs> ตั้งใจเรียนนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกๆนะครับ ลูกๆอยู่นะ13 องค์นะครับ13 องค์ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ นะก็ ลานอเนกเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ นะเวลาเรามีงานบุญนะเราจะจอดรถก็ได้นะครับ จอดรถก็ได้ทำนะเป็นแผงนะออกบูธออกโรงทานก็ได้ตรงนี้นะครับ แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมาก เป็นไงฮะงานไม้ไผ่ นะครับนะแบมบูนะครับ นะแต่ว่าไผ่ที่เอามาทำต้องนะผ่านการ แช่น้ำยานะให้เรียบร้อยนะครับ นะเพราะว่านะในเนื้อไผ่ นะถ้าไผ่ลำสดๆหรือไผ่ถึงแม้ว่าไผ่แห้งก็แล้วแต่นะปัญหาก็คือมันจะมีมอดกินนะครับ ซึ่งคำว่ามีมอดเนี่ยมีมอดมันไปกินอะไรในลำไผ่ตรงนี้นะหลวงพี่ศึกษานะมาอย่างดีนะครับ ถึง นะกล้าที่จะนะเอามาทำโครงสร้างระดับนี้ได้นะครับ คือ มอดมันจะไปกินแป้งและน้ำตาลในลำไผ่นะครับนั่นคือมันมีอาหารอยู่ในลำไผ่นั่นเองนั้นสิ่งที่เราจะป้องกันเนื้อไม้คือเราก็ต้องทำการ นะทำลายแหล่งอาหารนะของมอดซะนะซึ่งนะเราก็เอาไปแช่นะบอลิกบอแลกนะครับ เจาะ นะเจาะให้น้ำยาเข้าแล้วก็ไปแช่นะ2 วีคนะครับ2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์ นะครับบวกลบนิดหน่อยได้แต่ก็ไม่ควรจะลบนะควรจะบวกนะอาจจะแช่ไปสัก2 อาทิตย์เป็น3 อาทิตย์4 อาทิตย์ก็ได้นะยิ่งนานยิ่งดี นะครับแต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์ทำมาคือ2 อาทิตย์นี่ถือว่า โอเคสุดนะคือไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไป นะครับก็ตั้งแต่ทำมานะที่กงไกรลาศส่วนใหญ่นะพอตั้งแต่ทำรอบ2มาหลวงพี่ก็จะเน้นเป็นโครงสร้างไม้จริงกับไม้ไผ่แต่ตอนนี้ไม้จริงก็เริ่มหมดแล้วนะครับนะก็เลย นะเป็นไม้ไผ่นะครับก็ นะไม้ไผ่ <coughs> มันจะได้แบบ เราได้อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาตินะเพราะไผ่เป็นพืชนะที่สามารถปลูกทดแทนได้นะครับนะลำใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยก็ใช้เวลาแค่3ปีนะครับนะ3ปี4นิ้ว นะเนื้อจะหนาๆเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ใครเห็นเป็นไอเดียก็นะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะของเราได้นะหรือว่าถ้าใครอยากจะร่วมนะ support ร่วมสนับสนุนนะครับตอนนี้เราก็กำลังมุงหลังคาอยู่ นะครับ <coughs> หลังคานะจะเป็นหลังคา metal sheet นะก็คือตัวนี้เป็นฝ้านะครับนะเป็นฝ้าเนี่ย นะ metal sheet ถ้าปกติแล้วเราจะ มันจะร้อนนะครับมันจะร้อนนะแต่ว่าถ้าเรามีฝ้าที่จะซับความร้อนคือเป็นฉนวนเราใช้ฝ้าไม้ไผ่หรือว่านะสับฟากนะครับนะ ชาวไทยโบราณเราก็จะใช้สับฟากเนี่ยนะครับนะเป็นบ้านเป็นอะไรต่างๆมาก่อนแต่ว่าปัญหาก่อนหน้านี้คือไม่สามารถที่จะนะ ป้องกันมอดได้นะแต่ตอนนี้เทคโนโลยีนะโน้ตฮาวเทคโนโลยีความรู้เราสามารถที่จะนะทำการทรีทเมนต์นะหรือว่า ผ่านกระบวนการในการดูแลรักษาเนื้อไม้ได้แล้วนะครับก็ใครอยากได้บุญนะครับมา มุงหลังคากับหลวงพี่ก็เชิญเลยนะครับนะตารางเมตรละเดี๋ยวหลวงพี่บอกรายละเอียดใต้คลิปอีกทีนึงว่าเพราะยังไม่ได้ไปนะ calculate นะครับว่าตกต่อตารางเมตรแล้วเท่าไหร่แต่ก็ไม่แพงนะครับไม่แพงก็แค่ประมาณสัก150กว่าบาทแค่นั้นเองนะใครจะทำนะกี่ตารางเมตรก็ได้ถ้าใครทำถึง10ตารางเมตรนะครับหลวงพี่ก็จะมีนะพระผงนะรุ่นรวยโคตรๆนะครับให้กับทุกกองบุญเลยนะครับนะกองบุญละ10ตารางเมตรงั้นก็ ตีไปตารางเมตรละ149บาทแล้วกัน นะถ้า10ตารางเมตรก็ 1,490 บาทนะครับถ้าใครนะร่วมบุญมานะครับเดี๋ยวหลวงพี่นะก็แจ้งนะชื่อที่อยู่รายละเอียดมาเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะนะส่งของที่ระลึกไปให้ด้วยนะครับมาเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะครับนะก่อนที่นะฝนจะลงนะฮะเพราะว่านะถ้าเราทำตรงนี้แล้ว <coughs> การทำงานมันจะง่ายนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังนะนำฝ้าขึ้นอยู่นะครับ นำฝ้าที่เหลืออันนี้ อาคารอเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยยาว กว้างประมาณ8เมตรนะครับระยะเสาประมาณ6เมตร นะเราใช้ระยะเสากว้างได้เพราะว่าไม้ไผ่เราต่อได้ นะแล้วก็ลำไม้ไผ่มันได้เปรียบ นะคือมันค่อนข้างยาว แล้วน้ำหนักค่อนข้างเบามันจะไม่แบกน้ำหนักตัวเองแต่ถ้าเราใช้เป็นวัสดุเหล็กหรือว่าเป็นซีเมนต์หรือเป็นวัสดุอื่นๆนะ ถ้าเป็นไม้จริงก็แพงอยู่นะครับนะถ้าเป็นเหล็กตอนนี้ยิ่งแพงเลยนะครับ นะก็นะเราใช้ไม้ไผ่มันก็จะไม่แบกน้ำหนักไปเองนะมันก็จะเบาคือยิ่งแห้งมันจะยิ่งเบานะครับนะแล้วก็นะผนวกกับนะโน้ตฮาวในการต่อไม้ต่างๆหลวงพี่ก็นะ research นะครับในอินเทอร์เน็ตทั้ง ทั่วทุกมุมโลกนะที่เขาทำไผ่ทั้งอินเดียทั้ง อเมริกาใต้นะอินโดนีเซีย นะหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเราเองก็ทำกันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นโน้ตฮาวที่ หลวงพี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ไม้ไผ่ นะอีกที่หนึ่งนะครับในจังหวัดสุโขทัยหรือในภาคเหนือถ้าใครภาคเหนือตอนล่างถ้าใครอยากจะมาดูงานก็สามารถมาดูได้นะครับอยู่ที่นากงไกรลาศนะครับนะธุดงคสถานกงไกรลาศนะครับนะก็ขอฝากไว้สำหรับนายเจ้าภาพนะครับ นะมุงหลังคานะตรงนี้เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปดูนะ A-frame นะครับเป็นบ้าน A-frame House นะตอนนี้เราเสร็จ3หลังแล้วเดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปดูรายละเอียดนะครับแล้วตอนนี้ก็ สามารถใช้ ที่อยู่ได้แล้วนะครับนะจะมีทั้ง A-frame House แล้วก็มีห้องน้ำ นะครับมีสุขภิมานที่ทำด้วยไม้ไผ่นะแล้วก็คอนกรีตนะเป็นแนวแบบ นะ country แบบใช้วัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็ปูนแล้วก็เป็น ขัดมันนะครับเป็นปูนขัดมันเป็น เดี๋ยวเราไปดูนะครับสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นบ้าน A-frame นะครับ นะอันนี้นะออกมาดูแล้วสวยงามนะครับนะจะบอกความลับก็คือทำด้วยไม้ไผ่ นะ 100% เลยนะครับเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ 100% เลย นะก็ จะเน้นแค่เป็นไม้ไผ่ลำกับสับฟากนะครับแล้วเราก็บุนะผนังแล้วก็ นะบุนะแผ่นพลาสติก PE ไว้ด้านในนะเพื่อให้สามารถที่จะนะติดนะระบบระบายระบบปรับอากาศได้นะครับแล้วก็ส่วนหลังคา นะเราก็มีสับฟากนะเป็นฉนวนนะแล้วก็มุงด้วยเมทัลชีตนะครับ นะแบบนี้เลยนะนี่ก็เป็นหลวงพี่ก็ตั้งใจให้เป็นบ้านพักนะสำหรับนะ สาธุชนที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ นะก็ ดูสวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ด้านนอกเราก็มีเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บคิ้ว นะ ล่างบนอีกนะครับนะตอนนี้คืองานยังไม่ได้ 100% นะครับ เห็นไหม ด้านบน เราเห็น นะเป็น นะช่องแสงตรงนั้นก็ยังเป็นช่องที่เราต้องมาเก็บ รายละเอียดนิดนึงนะครับ เราใช้ เสาด้านบนนะครับ เป็น อันนี้ยังเป็นเสาใช้เป็น เสาที่ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นะเพราะตอนนั้นเรามีไม้สร้างไผ่อยู่เลยใช้สร้างไผ่แต่ว่าหลังต่อไป5หลังเราก็จะเป็นเสาสร้างหมดแล้วนะครับ เราก็ติดนะ กระจกหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสุขพิมานนะครับ อันนี้ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับกำลัง <laughs> นะถือว่าเป็นผลงานชิ้นบัวแดงอีกชิ้นหนึ่งก็ โครงสร้างเป็นไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ ไม้ไผ่ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ เป็นไม้ไผ่ล้วนๆเลยเหมือนกันนะครับ นะถ้าไม่น่าเชื่อนะครับถ้าใคร นะอยู่ ในวงการก่อสร้างนะอาจจะตกใจนะ เหมือน อาคารอเนกประสงค์เมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่า นะเสาเป็นไม้ไผ่ 100% เลยนะ แต่ว่าเราก็ตั้ง รับหัวไม้ดีๆนะครับ นะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักเพราะ นะโครงสร้างของไม้ไผ่มันเบาอยู่แล้วนะครับ นะแล้วก็ส่วนของห้องน้ำเราก็ทำปกติเลยนะครับ เป็นสไตล์ loft นะครับ สไตล์ loft ก็ทำมาระดับหนึ่งแล้วก็ถึงจุดแล้วว่าอ๋อ นะครับนะเราเน้นเรื่องสุขภัณฑ์เรื่อง นะกระเบื้องพื้นพอนะครับนะส่วนผนัง นะผนังโครงสร้าง นะครับเราเป็นก่ออิฐฉาบปูนธรรมดา นะเราไม่ต้องทาสีเลยครับขัดมันนะเป็นสไตล์ loft นะก็สวยดีนะครับ ก็ถือว่าเรียบง่ายสวยหรู นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาดูไม่ได้อัปเดตกันนานนะพามาดูกัน นะจุกจุกเลยจุก <coughs> นะก็จะมีทั้งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ นะแต่ก็ภายในโครงสร้างเหมือนกันนะครับ ที่เราเห็น นะตรงนี้ต่อไปก็คือกำลังจะนะทำ นะบ้าน A-frame อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะสุขพิมานตัวนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ทาสีไม้ไผ่นะครับ ให้ดีคือเราจะเคลือบเงา แต่อันนี้ก็นะด้วยความเหลืองของไม้ไผ่ก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง ใน A-frame ที่เหลืออีก5หลังนะครับ <coughs> เราตั้งใจว่า จะทำ นะบ้านพักสายชน นะทั้งหมด8หลังนะครับ8หลังหลังละ5ท่าน นะครับก็จะอยู่ ได้ สบายๆเลยนะครับ อันนี้คือเราจะใช้นะลำไม้ไผ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ลำใหญ่เลย คือไม้ไผ่ก็ <laughs> ช่วงนั้นเรามีไม้ไผ่ลำเขาเรียกสร้างไผ่นะสร้างไผ่ก็คือจะลำยาวตรงแล้วก็นะเนื้อแน่นนะครับ นะแต่ถ้านะเป็น สร้างหม่นก็จะได้ลำใหญ่ แล้วก็เนื้อลำค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วเราก็ฝังปูนดีๆเลยนะครับ นะฝังปูน ฝังปูนเดี๋ยวเราก็จะมีโครงสร้างในการยึดอีกนะครับ นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้อง นะขุดนะเป็นหลุมเทปูน นะเรื่องโครงสร้าง แถวนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ถ้าที่นี่อยู่ได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่เรากำลังจะขึ้นนะครับ นี่เราก็ตั้งโครงสร้างมาอีก5หลังนะครับ ก็ เจ้าภาพท่านใดที่ อยากจะมาร่วมบุญขอเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มี สถานที่ปฏิบัติธรรมใกล้ๆบ้านเรา นะครับ นะครับ ตรงด้านซ้ายมือตรงด้านขวามือเป็นเอเฟรมด้านซ้ายมือก็เป็นโดมมองโกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น กุฏิ พัก ของพระ อาจารย์พระพี่เลี้ยง แล้วก็สามเณรด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุฏิที่ ทำแยกออกมานะครับ นะเรากำลังมุงหลังคาหลังโน้นนะตอนนี้คือตรงนี้ทำสองหลัง นะหลังนี้คือทำ มุงฝ้านะครับยกฝ้ามุงหลังคา นะครับแล้วก็ฝั่งโน้นก็ หลัง โน้นนะครับก็มุงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ <coughs> ก็ ในการ ทำโครงสร้างเราก็ทำมาหลายหลังแล้วนะครับค่อนข้างลงตัวแล้วในอย่างอาคาร นะ สักยบุตรนะครับนะเจ้าภาพนะขอตั้งชื่ออาคารนี้สักยบุตรแล้วก็นี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพระภิกษุสามเณรตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ แถวนี้นกค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราทำโครงสร้างก็ต้องดูกันนกด้วยนะครับ อันนี้เราต้องตีไม้ยึดไปก่อนด้วยนะครับ คือด้านล่างเราเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ นะเป็นเสาคอนกรีต นะแล้วก็ต่อของเป็นไม้สักด้านบนนะครับ นะฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ไผ่เหมือนเดิมเลยนะครับ ฝ้าไม้ไผ่หลังคาไม้เทนชีต นะ เย็นเลยนะครับมาตรงนี้ก็จะเย็น อันนี้ก็เป็นหลังต่อไปที่เราเตรียมจะมุงหลังคานะครับ อันนี้คือเราเตรียมขึ้นฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นฝ้า แล้ว อันนี้คือเป็นหลังที่เรามุงเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับเราขึ้นฝ้าทำเชิงชายทำปั้นลมนะครับ แล้วก็มุงหลังคาไม้ชีตนะครับ อันนี้ก็ทีมงานกำลัง ผ่าไม้ไผ่นะครับ ทำตับหญ้าคาทำส่วนที่เป็นผนังนะครับ นะส่วนที่เป็นผนังถ้าทำด้วย ไม้ไผ่ซีกจะสวยกว่าสับฝ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างไม้สับฝ้า บรรยากาศนะด้านข้างก็ ทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับบรรยากาศดีเลย ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของโดมนะครับ เรามีทั้ง A-frame ทั้งโดมนะครับ นะโดมอันนี้เราก็เป็น ได้ concept มาจากโดมมองโกลนะครับ นะแต่ว่าหลวงพี่ก็มา apply นะเป็นวัสดุที่เป็นไม้ไผ่นะครับ วัสดุที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็หลังคามุงแฝกนะครับ <laughs> นะเพราะว่า นะลองที่มุงผ้าใบให้มันร้อนนะครับถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวนี่มันร้อนมากไม่สามารถอยู่ได้ก็เลย นะเป็นตัวอย่างดูแล้ว เลยต้องเปลี่ยนนะครับเป็นโครงสร้างแล้วถ้าเรามาดูข้างในนะครับ อันนี้เป็น โครงสร้างโดมด้านในนะครับ นะเป็นไม้ไผ่แต่ว่าตรงส่วนหัวแล้วก็ นะเราจะมีจอยหรือข้อต่อเป็นเหล็กนะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเย็นเลยนะครับ อันนี้เราก็เป็นโครงถักนะกากบาท นะให้สามารถที่จะยึดกันไปยึดกันมานะครับ นะแล้วแข็งแรงมากนะครับเราเอามือเขย่านี่ไม่ขยุกขยิกเลยนะ อันนี้ก็เอาไว้ นะเพื่อ เป็นงานอบรม นะหรือว่าโยมมาปฏิบัติธรรม หรือว่าสามเณรนะช่วงที่เราอบรมในปริมาณเยอะๆนะ เราก็สามารถที่ใช้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเย็นเลย นะแล้วก็ ตอนนี้เรามีทั้งหมด1 2 3 6 โดมนะครับ1 2 3 4 5 6 โดม นะเป็นโดมเก็บเครื่องมือโดมหนึ่งนะครับ นะก็ดีจะได้เป็นเวิร์กช็อปในการทำงานด้วยนะครับระหว่างที่เรายังไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นโดมมองโกนะครับมาดูภายในกัน เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้หลวงพี่ก็พามาชมกันจุจุนะครับจุจุเลย นะจุใจเลยนะครับ นะก็นี่ก็เป็นภาพรวมที่นะเรากำลังนะสร้างวัดกันอยู่นะครับ นะสร้างวัดสร้างธุดงค์นะสร้างพระสร้างสามเณรนะตอนนี้นะที่ธุดงคสถานกงไกรลาศสุโขทัย นะเรามีพื้นที่นะ12 ไร่นะครับ12 ไร่ 2 งาน 19 ตารางวา นะที่นะคุณป้านะป้าบุญหลายกับอาจารย์มเนตนะครับได้นะเป็นต้นบุญให้กับเรา นะตอนแรกก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาฟ้าโล่งเลยนะตอนนี้เราก็มาถมนะถมดินเต็มพื้นที่นะครับนะมีสระน้ำนะแล้วก็ที่เหลือก็ถมเต็มพื้นที่นะสูงจากนะพื้นดินเดิมมาประมาณนะเมตรประมาณเมตรครึ่งนะครับ นะแล้วก็สูงจากถนนประมาณ30 เซน นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมก็นะอยากจะขอเชิญชวนนะทุกท่านนะครับมาร่วมบุญ นะตอนนี้นะเห็นหลวงพี่ออกกล้องก็แสดงว่านะต้องการ นะต้องการทุนสนับสนุนอย่างเร่งด่วนนะครับ นะแต่ก็เราก็ทำไปด้วยบริบทที่นะจิตผ่องใสนะใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับนะหลวงพี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้านะญาติโยมยังช่วยสนับสนุนนะส่งนะทั้งนะแรงกายแรงใจแรงปัจจัยมาช่วยนะเราก็สามารถที่จะนะขยับขยายงานพระศาสนาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามีพระภิกษุนะ13 รูปสามเณร13 รูปนะครับ สามเณรหลวงพี่ก็เลี้ยงต้อยตั้งแต่นะป.1 เลยนะครับ แล้วเราก็พาไปเรียนกับโรงเรียนปกตินะตอนนี้ เมื่อกี้เห็นตอนต้นคลิปคือเขานั่งรถไปเรียนคือตอนเช้าเราก็ไปส่งนะแล้วก็ตอนเย็นเราก็รับกลับมาคืออยู่วัดเป็นบ้านนะครับเราก็จะได้หล่อหลอมนะให้โอกาสนะได้ฝึกฝนนะอบรมตนเองนะตั้งแต่เล็กเลยนะครับนะเรียนทั้งทางโลกแล้วก็เรียนเสริมบาลีด้วย นะครับนะนี่ก็เราก็เป็นบรรยากาศของวัดนะบ้านนอกนะต่างจังหวัดนะครับหลังจากที่นะเคย <coughs> ไป ทำทั้งต่างประเทศมาแล้วนะทั้งญี่ปุ่นนะหลวงพี่ก็เคยไปนะสร้างบารมีที่ญี่ปุ่นนะครับที่นะโอซาก้า นะครับนะ วัดธรรมกายโอซาก้าวัดธรรมกายโทชิงิวัดธรรมกายบาราคินะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่สำนึกรักบ้านเกิดก็อยากจะมาทำอะไรให้กับบ้านเกิดของตัวเองเพราะหลวงพี่นะเป็นคนสุโขทัย นะครับก็อยากจะนะมีศูนย์สาขานะของทางวัดนะครับนะตอนนี้ก็เป็นธุดงคสถานนะลำดับที่118นะครับ นะก็ค่อยๆทำมานะครับนะตอนนี้ก็นะเราสร้างมา3 ปี 3 ปีเศษๆนะครับนะรับกฐินมา3 ปีแล้วนะปีนี้ก็เป็นปีที่4นะก็เป็นภาพที่ประจักษ์และก็ปรากฏกับทุกท่านว่าผ่านมา3 ปีเศษๆนะเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วก็สามารถที่จะรองรับงานพระศาสนาอะไรได้บ้างนะครับนะช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะเราก็มีสามเณร นะปิดเทอมเติมธรรมนะไป นะส่งไปอบรมนะร่วมกับทางส่วนกลางนะเกือบ40 รูปนะครับ38 รูปนะครับแล้วก็มีนะ4 รูปนะที่นะอายุถึงแล้วก็สนใจที่จะศึกษาต่อนะที่นะ ค่ายจองแชมป์นะครับนะก็มี4 รูปที่เราส่งตัวแทนไปแล้วเดี๋ยวสามเณรที่เติบโตขึ้นมานะพอจบป.6 เราก็จะนะส่งนะไปนะร่วมกับทีมนะทีมทัพหลวงทีมวัดใหญ่นะครับนะเราก็จะได้ช่วยนะการสร้างนะศาสนาทายาทนะครับเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ตรงนี้ก็ถือว่านะอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบนะครับนะก็คือทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พระภิกษุสามเณรนะก็ดูว่าถ้าความพร้อมแต่ละท่านถ้าใครพร้อมมากพร้อมน้อยก็จัดสรรตามความพร้อมของแต่ละท่านนะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ นะมานะร่วมบุญกันนะไม่ต้องเยอะนะครับแต่ขอให้มาเรื่อยๆ <laughs> นะเพราะว่านะงานตรงนี้นะเราดำเนินการกันไปทุกวันนะครับตอนนี้หลวงพี่มี นะทีมช่างอยู่ประมาณ 20 ท่านนะครับ <coughs> นะที่นะพาไปดูก็จะเห็นทำงานอยู่ในส่วนต่างๆนะครับ นะ20 ท่าน 20 ท่านก็นะค่าแรงนะครับค่าแรงต่อวีคนะก็ประมาณสัก 50,000 บาทนะครับนะค่าของก็นะบวกไปอีกเท่าถึง2เท่านะครับนะก็อยากให้ท่านนะทำใจใสๆนะเอาแรงกายแรงใจแล้วก็ส่งแรงปัจจัยมาช่วยนะสนับสนุนด้วยเดี๋ยวรายละเอียดในการช่วยสนับสนุนหรือร่วมบุญของพี่จะนะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะก็สุดท้ายก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ท่านนะจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะมีธรรมะที่สว่างไสวมีธรรมกายที่สว่างไสวให้มีสายสมบัติใหญ่ไหลมาเทมานะอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นอย่างเป็นอัศจรรย์เอาไว้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นเทอญเจริญพร